ต้องคอยประคองแล้วลูกค้าบางครั้งเขาใช้งานเขาไม่รู้เขาก็เผลอ กดมันรั่ว
คนนั้นน่าจะเป็นหนู
ถ้าตอนนี้เลยยกล้าง สตรอเบอรี่
กินได้หนูไม่ชอบกินเลย ตอนนี้ลดราคา
ไป เยอะจัง ไป หมู หมูยอ ขนมปัง อะไร น้ำจิ้ม สไลด์ ขนม นมปี๊บ น้ำ โออิชิ คืออะไรต่อพ่อไส้กรอกพ่อวางเบาๆดิสตรอเบอรี่ ของใช้ส่วนตัว
ลูกค้าลืม
ปลั๊กไฟสองอันเหรอ
ไม่พอเหรอ
พอ
แล้วทำไมถามเหมือนไม่พอ
ไม่ตกใจมีตั้งสองปลั๊ก
เอาถือไว้ก่อนเลย
หมอนเอ้า
ใช้เสร็จแล้วยังมัน
หมอน อันนี้ชุดของคิมเลยเหรอลูก
นี่ใช้ได้แค่ใบเดียวนะ
ของคิมใช่
อันนี้ของหนูนี่ของพี่ซอ
อ้าวเหรอ
หนูใส่ได้หมด
ต้องตัด ถ้าอย่างนั้นตัดใช้รอบเดียวก็ ไม่ได้ เราไว้ใช้รอบหน้าก็ได้
ไข่ ทอดสตรอเบอรี่เสร็จยังสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สองกล่องนะทุกคน อันนี้เป็นหมอนข้าง พ่อจะรีบไปทำอะไรพ่อ
บอลเตะแล้ว
บอลจะเตะแล้ว ต้องขอบคุณลูกสาวนะซอ ต้องขอบคุณลูกสาวซื้อทีวีให้ <laughs> เราพ่อ
ลูกสาวจะพารวย
ลูกสาวจะพารวยค่ะ ใช่ค่ะ ลูกสาวพามาซื้อทีวีเครื่องใหม่แล้วค่ะ ลูกสาวพามาซื้อทีวีเครื่องใหม่แล้ว ได้ทีวีเครื่องใหม่จอใหญ่เลยใช่ไหม
ทีวีมันพัง
นี่เวลาหนูหิวดึกหนูจะได้ใช้หม้อทอดได้
เหรออ่ะมี
อ๋อ
ลูกสาวพามาช้อปปิ้งไปทุกคนเดินกลับบ้านกัน
ถ้าจะเข็น
ไปเดิน กลับบ้านแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็ยัง
ลูกพามาช้อปปิ้ง
ปิดแชทไปแชท ได้เนาะ
ครอบครัวของนั่นแม่ ของ
ลูกสาวพามาซื้อทีวีนี่แหละทุกคน กับหม้ออบไร้มัน ตอนนี้พ่อบ้านกำลังขน ของขึ้นรถ